กราบสวัสดีน้อยน่ารักด้วยนะครับ กลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับที่มาแรงมากตอนนี้นะครับ นั่นคือ deck anti พระเจ้านะฮะหรือ anti God Arceus ของเรานะครับ คือตอนนี้ Arceus นี่แม่งโคตร meta มากครับ คือแม่ง meta จัดๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุก deck แทบจะมี Arceus หมดเลยครับ แล้ว deck ไหนมี Arceus เนี่ยคือแม่งเก่งจัดนะครับด้วยตัว Arceus เองที่มันเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็น deck นี้ที่เกิดขึ้นมาครับ deck นี้ถามว่ามันมีการ์ดใบไหนที่เป็น anti จ๋าๆเลยนะมันคือซูดูบูดูนะฮะหรือต้นไม้ยกเยกของเรานะครับคือน้องต้นไม้เนี่ยความเก่งของเขาคือถ้าอีกฝั่งเป็น EX ครับมันจะตีแรงขึ้นอีก 30 กลายเป็น 1 จี้ตี 50 ไม่พอครับ Arceus แม่งแพ้ทางครับกลายเป็น 1 จี้ตี 70 Arceus เลือด 140 แม่งโดนไปทีเดียวอ่ะอีกฝั่งต้องถอยแล้วครับหรือจะติดเคปอะไรมาก็ยื้อได้อีก turn เดียวซึ่งมันไม่คุ้มมากๆนะครับคุณจะเสีย 3 จี้ไปในขณะที่อีกฝั่งแม่งใช้แค่จี้เดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่โคตร anti สุดๆครับแล้วถ้าอีกฝั่งดวงดีเงี้ยนะครับแม่งแปลง lucario ขึ้นมาได้ก่อนนะโอ้โหชีวิตนี้บัดซบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ deck anti ที่แบบแท้ true นะครับแต่ deck นี้ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะครับ deck นี้จุดอ่อนอันใหญ่หลวงเลยนะครับคือถ้าอีกฝั่งเขาไม่ใช่มอน EX นะครับหรือไม่ใช่เทพที่แบบเป็น Arceus หรือไม่ใช่มอน normal ที่แพ้พวกแบบท่าต่อสู้นะครับ deck เนี้ยจะพึ่ง damage ครับจากแลมเปดอสของเรานะครับหรือนะฮะหรือแบบไทแรโนซอรัสร่างสามของเรานะครับไอตัวเนี้ยนะครับมันใช้ฟอสซิลในการแปลงครับซึ่งฟอสซิลเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีของฟอสซิลนะครับนั่นคือถ้าคุณใส่โปเกบอลจั่วเข้าไปเนี่ยนะครับแน่นอนครับมอน basic คุณจะมีแค่ลีโอลูนะครับมีเมอร์ชาโดนะครับแล้วก็จะมีน้องยกเยกของเราแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้มอนพวกนี้ขึ้นมาใช้เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะแต่ปัญหาของฟอสซิลครับนั่นคือคุณขุดมันไม่ขึ้นครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรใดๆก็ตามคุณต้องจั่วมันด้วยตัวคุณเองครับถ้าสมมุติแม่งเกิดไปหลับอยู่5ใบสุดท้ายเงี้ยคุณไม่ได้ใช้เลยครับมังกรโหดของคุณไม่ได้ใช้เลยแต่ถ้ามันขึ้นมันโหดอยู่แล้วครับเพราะ1จี้ตี130มันโหดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเขาเลยเติมเมอร์ชาโดเข้ามาครับเพราะสมมุติว่าถ้ามายกเยกคุณตายคุณยังมีเมอร์ชาโดที่เติม damage ได้อย่างน้อยยังฆ่าได้อีก1ตัวครับแล้วก็วัดใจกันแบบกระท่อนกระแท่นแล้วครับว่าแบบเฮ้ยกูจะเอาอะไรตีได้บ้างวะลูคาจะขึ้นไปตบได้ไหมหรือเมอร์กูจะไหวต่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเป็นการเลี้ยง damage ไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ถ้าคุณไม่ได้เจอ deck ที่แพ้ทางจริงๆ deck นี้เล่นค่อนข้างยากถ้าสกูมันไม่ขึ้นแต่ถ้าสกูมันขึ้น deck นี้ยังไงก็ชนะ นะครับและถ้าเจอเป็นพวกแบบ Arceus ยังไง deck นี้ก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเห็นคนเล่นในทัวร์นาเมนต์มันเลยค่อนข้างน้อยครับแต่ที่มันสามารถหลุดขึ้นไปได้ถึงอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ครับคือเพราะตอนนี้ Arceus แม่งเล่นกันคือประมาณแบบ 25% คุณคิดดูดิเพราะฉะนั้น deck เนี้ยแม่งเจอ Arceus แม่งชนะชัวร์ๆนะครับแม่งขึ้นไปลอยลำเลย นะครับและไอ้มังกรเนี่ยนะครับไอ้มังกรร่าง3ตัวเนี่ยมันโกงด้วย นะครับคือไอ้ท่า 1G 130เนี่ยครับ condition ที่มันจะโดน damage เข้า50ตัวเองของเองนะคือมันต้องตีเขาตายนะถ้ามันตีเขาไม่ตายไม่โดน damage นะเว้ย150 1G ตี130ถ้าเขาไม่ตายไม่โดน damage แต่ถ้าเขาตายอ่ะคุณถึงโดน damage แล้วคุณคิดดูดิถ้าคุณมีแบบเนี่ย lucario อยู่ข้างหลังแม่งกลายเป็นตี150ตายหมดนะครับ EX โดนตายหาหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่หวังได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจ concept แล้วนะครับและเข้าใจจุดอ่อนจุดแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู gameplay แล้วคุณลองตัดสินใจดูครับว่ามันควรเอาไปไถลีกกับเขาหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวแล้วพี่มองว่าถ้ามันเจอ Arceus มันก็โอเคนะฮะแต่ถ้าไม่เจอซึ่งตอนนี้มันมี Arceus เวอร์ชันพืชนะครับซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าอัดคลิปเนี่ยจะเจอหรือเปล่าถ้าคุณเจอ Arceus เวอร์ชันพืชเนี่ยแม่งก็ออกมาแก้ทาง deck นี้เหมือนกันครับคือ deck นี้เคาน์เตอร์เขาเจอเขาเคาน์เตอร์กลับครับแบบเกมเขาต่อสู้กลับอะอีกฝั่งคือคุณจะสู้เขาเขาสู้กลับอะครับประมาณนั้นแล้ว deck นี้แม่งก็แหง่นได้เหมือนกันนะครับยิ่งเฉพาะมีอีไข่ดีดเนี่ยโอ้โหโคตรปวดหัวครับหรือว่ามีต้นไม้1 จี้ตี50ไอ้นี่แม่งโดน70เหมือนกันนะฮะ feel เดียวกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า gameplay เป็นยังไงเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันฮะไปครับ มาจับคู่ไปครับทุกคนลุยฮะ มาครับ deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังไม่ใช่ปัญหานะฮะ ปัญหาคืออย่างเงี้ยครับมันคืออย่างเงี้ยครับแม่งไม่ขึ้นฮะ กูจะรอดไหมเนี่ย เด็กไรเฮ้ย พืช เป็นพืชตีเร็วปะวะ ใช่ป่ะเป็น combo พืชป่ะ1จี้ตีอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เรียกมาก่อนเลย อ๋อมาโยกเยกว่ะมาโยกเยกว่ะ ลงไปยังทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ทำนะครับ เรา end turn นะครับ เนี่ยมันตี50ครับมันจะโหดมากนะครับ คือถ้ามันได้ถ้าแบบ turn แรกเป็นนี้นะแม่งตบ72 turn เนี่ย Arceus ตายครับ เดี๋ยวดูว่ายังไงครับเขามีมุกมีมึกอะไรไหมฮะ เขาก็มุกเดียวกับเรานะครับ เมอร์ชาโดนะฮะ เรา แจ๊บเบาๆไป แจ๊บเบาๆไปแจ๊บเบาๆไป เธอหน้าแม่งตีฮะ ผมไม่อยากให้ลีโอลูผมตายอ่ะผมว่าเขาหนีเชื่อผมดิผมว่าเขาหนีละ <laughs> กูมีไซรัสไอเวน เน่ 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 อย่างเน่ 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 เราตี70แล้วใช่ป่ะเฮ้ยผมเทรดเพื่อแบบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะฮะ เนี่ยคุณถ้ามันขึ้น turn แรก Arceus ไม่ตายห่าแล้วครับจริงจัง แต่เดี๋ยวเราจะทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำของเขานะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งใน deck แชมป์นะแบบมันจะมีอีกลีกหนึ่งครับที่เป็นใช้อันนี้เลยครับคือใช้ไข่แล้วก็ต้นไม้เนี่ยคือจะเล่นเร็วมากครับ1จี้อย่างเงี้ยตี50ใช่อันนี้ผมจะไม่ผิดนะเนี่ยถ้ามี Arceus เนี่ย1จี้ตี50ครับแม่งโหดมาก เดี๋ยวดูยังไงครับเขาจะหนีหรือเปล่านะฮะ เขาหนีเราก็ไม่สนใจนะครับผมติดตี้เมอร์ชาโดนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาตบจบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะยังไงนะฮะ มังกรคงไม่ต้องใช้นะครับเฮ้ยตบเหรอ ตบจริงเหรอ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ เรียบร้อย สวยงาม สวยงามมากครับ เราก็แจ๊บไปเรื่อยอะฮะ เอส เราก็เอสไปเรื่อยอะครับ ดูว่ายังไงนะฮะ ผมว่าเขามีแปลงแล้วดีดเหรียญนั่นไงผมว่าละ ก้อยได้ไหมอะ ก้อยได้บอ เชี่ยเสือกหัว เสือกหัวไงทุกคน ผม ไอ้นี่เลือดเท่าไหร่วะ ต้องอะครับต้องอะครับทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องมุกนี้เท่านั้นแล้วครับเลือด90ยังทนมือทนเท้าได้อยู่นะฮะ เฮ้ยทนไม่ได้นี่ว่ะมันแพ้พืชป่ะ เฮ้ยมันไม่หัว2เหรียญติดหรอก ผมค่อนข้างมั่นใจ ผมค่อนข้างมั่นใจเลย ตีแม่งก่อนเลยถ้ามันหัวอีกก็คือปล่อยเข้าไปนะครับทุกคน ถือว่าผมมาลองให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆไม่ควรเล่นแบบนี้นะครับ คอมมูหาอะไรอะ Arceus เหรอ แต่ผมกลัวว่าเขาจะหัวอะเด จากใจเลยจากใจเลยผมกลัวว่าเขาจะหัวครับ อีวิก้านะฮะ หัวปะวะหัวปะวะ หัวปะวะ โอเค ก็ GG ไปนะฮะ จริงๆอยากได้มอนอีกสักตัวหนึ่งอ่ะคอมมูเป็นไอ้นี่มาก็จบเหมือนกันนะครับ ซาบีน่าครับ อ้าวงงเลย งงเด้ งงเลยจ้ะ งงแล้วเทพงงอันนี้เทพงงอยู่เทพงงอยู่ เรียบร้อยจบเกมไป ผมบอกแล้วครับทุกคน deck เนี้ยถ้าเจอแบบ deck เทพ meta แม่งเล่นยังไงก็ชนะเอาจริง จากใจเลยเอาจริงเลย นะฮะอ่ะคุณลองไปลอกดูครับเพราะว่าคุณเจอเยอะมากแน่ตอนนี้ deck Arceus นะครับยังไงคุณก็เจอนะครับแล้ว deck เนี้ย มันเล่นเจอเทพยังไงก็ชนะนะครับถ้าเป็น deck อื่นอย่างที่บอกครับคือมันต้องวัดใจกันที่ว่าสกูมันขึ้นหรือเปล่านะครับฟอสซิลขึ้นไหมถ้าฟอสซิลไม่ขึ้นเนี่ยงานหยาบครับมันไม่มีอะไรที่แบบไปทำ damage เขาได้เลยนะฮะอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ เริ่มก่อนอีกแล้วนะฮะ อ๋อ มือบอกให้ดีเลยเด้อ อ่ะดูว่าเป็นไร เชี่ยเป็นมาร์กว่าติดพิษไง แต่ไม่เป็นไรนะครับผมชนะทางเขาอยู่นะครับ ลงลีโอลูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยคอมมูนะครับ ตอนนี้ใน deck ผมนะครับจะมีร่าง3อยู่2ตัวนะครับมีเมอร์ชาโดอยู่1ตัวนะครับเรียวลู1นะครับก็คือ 50% นะครับ แล้วกูติดพิษด้วย เนี่ยคือปัญหาชีวิตเลยครับ มันคือปัญหาชีวิตเลยครับ ก็ต้องตบอะครับ ดูว่าเขาจะสู้หรือเปล่าครับ เขาแปลงมักไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาแปลงไม่ได้นะครับถ้าแบบมีอะไรผมก็หนีครับ หรือไม่ผมก็แลกเลยครับ แต่เขาโปเกบอลแล้วเขาน่าจะมีมอนลงมานะครับเดี๋ยวดูว่ายังไงนะครับ เฮ้ยไม่ลงเหรอ อ๋อแปลงมาร์คแปลงมาร์ค แปลงมาร์คว่ะทุกคน ลูคาผมมานะ แต่ว่า ผมต้อง trade แล้วครับ ผมต้องการเมอร์ชาโดครับ สวยนะฮะ มันตีตัวติดพิษใช่ปะตี70ลูคาผมมาละ ลูคา40 60ไม่โอเคเลยทุกคนไม่โอเคไม่โอเค ไม่โอเคเลยว่ะ ผมซาบีน่าเอามันขึ้นมาก่อนดีกว่า แล้วก็เอานี้ขึ้นไปตบนะ turn หน้าหนีนะครับ อย่าเลยอย่าทำอะไรแปลกๆแบบนั้นเลย แต่ผม ซาบีน่ามาก่อนดีกว่านะผมแจก damage ไม่ต้องแจกอะอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ40 50 60เฮ้ยมันก็สะดุ้งอยู่นะ ได้ ตีก่อนครับ ให้เขาตีถ้าเขาไม่ตีคือปล่อยผมตายเมอร์ชาโดผมก็ขึ้นไปตีได้อยู่ดีนะครับเก็บได้นะครับ เดี๋ยวดูว่ายังไงนะครับ ฟอสซิลไม่มาแล้วประเด็นเฮ้ยพลาดหรือเปล่า เอ็งพลาดแล้วไอ้หนุ่ม เนี่ยคือปัญหา deck นี้ครับคือ พอการ์ดที่คุณจำเป็นต้องใช้อ่ะมันไม่มาครับ เนี่ยคุณจั่วไปนะ ดูนะ เนี่ยมันก็เป็นอยู่แบบเนี้ยครับ มันไม่มีอะไรที่แบบเอาไปตีเขาได้เลยครับถ้าแบบ กอซิลไม่ออกเนี่ย ตอนนี้ 1-1 เท่ากันเนี่ยอ่ะผมก็ตีอ่ะ เดี๋ยวเขามาตีผมนะครับ แล้วผมก็สวนเขานะครับ แต่ deck นี้ปัญหาอะไรนะถ้าเขาติดจี้โคก้าจี้หมดนะครับเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้จะตีเลย ได้ดิ โอ้สกูมาแล้ว ในที่สุด สกูผมก็มาสักทีนะฮะ โอเค ลูคาเราคงต้องปล่อยตายไปนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ deck เราไม่มีหนีนะครับ เสียดายเสียดายเรียวลู่มาช้าไปหน่อย ตีไปละ ถ้าเขาตีนี่ GG นะเขาตีไม่ได้ครับเขาตีไม่ได้ถ้าตีเมอร์ชาโดผมขึ้นเห็นปะ พอกันแหละ เขาก็รู้ตัวเขาตีไม่ได้ เพราะถ้าเขาตีแล้วก็ เมอร์ชาโดกูขึ้นมึงไม่ตีกูเธอหน้ากูหนีแล้วนะ ไม่ตีเธอหน้ากูใส่แล้วนะยังไงอะ ยังไงอะ บังคับตีแล้วนะ ยังไงล่ะ ยังไง เลิกไปล่ะ GG ยัง GG อะโด อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไอแบบ ฟอสซิลไม่ขึ้นอ่ะคุณจะเห็นความกระท่อนกระแท่นของ deck นะครับมันเล่นยากจริงครับมันเล่นยากครับแต่ถ้าแบบเจอเทพอะเล่นง่ายเนี่ยอันนี้โชคดีนะเขาแพ้ทางนะถ้าไม่แพ้ทางหนักกว่านี้เยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับคุณจะไม่ค่อยเห็นแบบคนเล่นในเปอร์เซ็นต์ลีกมันเยอะมากครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะสู้ได้ค่อนข้างยากครับแต่ว่าถ้ามันเจอ deck เทพมันแทบจะการันตี นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะฮะ อ๋อ เริ่มหลังแต่แบบนี้อีกแล้ว อ่ะเริ่มไปครับ เดี๋ยวขอดูว่าโปเกบอลออกมาแล้วเป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นเมอร์ชาโด1แล้วก็เรียวลู2นะครับ คงไม่สวยเป็นเมอร์ชาโดครับ โอ้ยคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ เขาคิดว่าผมเป็นตัวเตะเบนซ์น่ะผมเดานะผมเดา เฮ้ย หลุดปะพี่ โอ้โห กูแพ้ทางด้วย ไม่ใช่มาถึงแม่งแปลงร่างไข่เลยนะ โปเกบอลเลย โอเค ลงนะฮะ ตีไปก่อน ตีไปก่อนตีไปก่อน ขอให้เขาแปลงร่าง เราได้หัว เฮ้ยเราได้ก้อยขอให้แปลงร่างก็ได้ก้อยนะอย่าหัวกูขอร้องอย่าหัว หัวมากูก็จีจีเหมือนกัน แต่คิดว่าแปลงครับ นี่ นี่ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยฝั่งตรงข้ามแม่งมักจะหัว จริงๆ จริงๆแต่กูเล่นเองนี่ก้อยตลอด เฮ้ยเขาโอ๊กใหญ่เลยเว้ย เคฟเว้ย โอ้โห พอคุณลุนช่อง ก้อยได้บอ สวย ใบเนี้ย กูขอเมอร์ชาโด เป็นไง เป็นไง ได้ตามขอเลยชิบหาย ได้ตามขอเลยไอชิบหาย ตบไป อ่ะก็ต้องสู้อะครับทุกคนทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็โถมฮิวโถมอะไรไปเรื่อยครับ เนี่ยปัญหาเดียวเลยเห็นปะคือพอ ไอแบบฟอสซิลไม่มาครับเล่นยากมากครับ หัวได้ปะ มึงหัวมาเลยมึงทำลายดวงมาเลยหัวแบบเข้มๆมาเลย หัวมาเลย เชี่ยเขาเสือกก้อยว่ะทุกคน กูกลัวตาหน้าแม่งจะหัวดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นลูก lucario ขึ้นลูก แปลงครับ เมอร์ชาโดมาช้าไปนิดนึงนะถ้ามาแต่ turn เมื่อกี้ผมว่าดีกว่านี้เยอะเลย ดูว่าเขาจะมีอะไรอีกไหมนะครับ อิลิก้ามาหนึ่งแล้วป่ะอิลิก้าหนึ่ง potion หนึ่ง น่าจะมาออกจนมาเกือบหมด deck แล้วนะครับ ดูว่ายังไงนะฮะดูว่ายังไงนะฮะ ก้อยได้ไหมอ่ะ อย่าหัวได้ไหมอ่ะ ก้อย เสือกหัว หัวไงเรื่องของเรื่อง อ๋อแต่ผมก็สวนได้ปะ ผมตีเขาล่ะ40 60 80เขาไม่มีอะไรเหมือนกันครับได้ดิ นปีดอสเพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน ก็ต้องเอาอ่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ ตอนนี้วัดกับบี้แล้วครับ ตอนนี้วัดกับพี่บี้ของเขาเท่านั้นแล้วครับ โอ้ย แล้วบี้เนี่ยมันยื้อไม่ได้ครับทุก turn มันเพิ่มโอกาสติดเรื่อยๆครับ ผมว่าลูคาผมยังไงก็ไม่รอดนะเฮ้ย ใช่เปล่าลงเปล่าถ้าลงจบถ้าลงจบ ลงเหอะ ลงดีนาย ลงอย่างนี้จบ GG นะฮะ ตีเลยตีเลยตีเลยรีบตีกูให้ตายไปรีบตีกูให้ตายไป เนี่ยถ้ามึงจะชนะอยู่แล้วเนี่ยมึงไม่ควรลงอะไรแบบนี้นะรู้ไหมหืม ไม่มีแนวไหนเขาบอกใช่ไหมล่ะ ไม่ควรทำ อย่าหาทำ ไปลูค้า bye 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 เขาอาจจะคิดว่าแบบ เขาชนะแล้วอ่ะทุกคน ขึ้น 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 คอมมูอะไรล่ะ คอมมงคอมมวยล่ะกูไม่มีอะไรให้คอมแล้วทั้งนั้น แล้วเราก็แบบนี้ครับทุกคน ป้าบ GG คุณว่าเขาเลิกป่ะผมว่าเลิกผมว่ายอมแล้ว กดยอมแล้ว เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับบอกตลอดเลยครับ ไอ deck ที่ใช้ฟอสซิลเนี่ยปัญหาคือฟอสซิลไม่ขึ้นแล้วมันตายครับ เนี่ยโคตรกะท่อนกะแท่นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ